เพราะว่าครั้งก่อนโมนาแช่น้ำนะเม็ดผักชีเม็ดผักชีใบกลมผักชีใบแส้โมนาแช่น้ำไว้ตั้งคืนนึงไหมหรือว่ามันเน่าหมดเนาะ อันนี้ไม่แช่นะ ปลูกมันดิบๆแบบนี้โลดนะคะ วางไว้ รดน้ำไว้เลย เนี่ยมันปรับได้ปรับความแรงความอะไรได้ นี่ปรับให้มันฝอยๆ คนเราโง่ย่อมมาก่อนฉลาดอยู่เสมอนะคะ อันนี้ก็แตกยอดดี แต่ก็ไม่มีเมนูกินนะแต่ก็อยากปลูก แต่ผักบุ้งผัดกินได้ชอบนะคะ แต่ผักอันเนี้ย มันกินกับไอ หมกหน่อไม้อะแต่ก็ยังไม่มีเวลาทำหมกหน่อไม้หรอก เนี่ยไอผักที่ปลูกข้างนอกแล้วมันขึ้นอ่ะ เดี๋ยวโมนาจะให้ดูไอที่ขึ้นแล้วนะ ไอที่ขึ้นคืออันนี้ อันนี้คือหัวที่เขาไปตำส้มตำนะคะที่มันขึ้นข้างนอกตรงนู้นที่ป้าโมนาลดตั้งแต่รอบแรกอ่ะไอเนี้ยขึ้นแล้ว แต่ ไอผักกะเพราผักอื่นๆที่โมนาเอาไปโรยอ่ะยังไม่ขึ้นแหม ไม่ขึ้นแล้วเราจะทำยังไงก็มันไม่ขึ้นอ่ะเนาะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้ ชวนลุงปลูกผักอีกนะคะ ชวนลุงปลูกผัก เดี๋ยวเรามา ปลูกผักกันอีกไป โมนาพาเข้าบ้านพอแล้ว นะคะ โอเคค่ะโอเคค่ะทุกคนโอเคตามนี้ขอบคุณมาก ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนกัน เปิดหลังบ้าน อุ้ยอุ้ยอุ้ย นั่นน่ะเนี่ยทำอะไรก็ เป็นอย่างนี้แหละ จะดึงอย่างเดียวใช้พลังอย่างเดียวแต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ นะคะเก็บสายน้ำก่อนนะ เก็บสายน้ำก่อนนะคะทุกคน พี่ว่าจะปลูกพริก โมนาพริกมีอยู่ข้างในเดี๋ยวโมนาจะให้ดูพี่บัวหลวง อันนี้ดอกรักเล่ทุกคนเอ้ยไม่ใช่อันนี้ดอกลิลลี่ไม่ใช่รักเล่ โมนาจะให้ดูพริกที่โมนาเพาะไว้ในบ้าน แดดดีดีพี่บัวหลวงเนี่ย อันเนี้ยมองเห็น เนี่ยที่ปลายนิ้วโมนาชี้อันนี้คือพริกที่โมนาเตรียมไปปลูกนะคะ19ต้น อันนี้ยังเพาะอยู่ในบ้านก็คือให้เขาต้นเขาแข็งแรงแต่ตอนนี้แข็งแรงแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่า เหมือนหอมหัวใหญ่ไม่ใช่ค่ะพี่บัวหลวงมันเป็น เขาเรียกอะไรมีนาที่มันเอาไปตำส้มแทนส้มตำได้อะหัวมันขาวๆใหญ่ๆอะ เนี่ย ต้นพริก19ต้นรอลงดินนะคะ รอลงดินแต่ยังไม่ได้ลงดิน จะลงแล้วเหรอ ลงแล้ว พี่บัวหลวงจะคุยต่อใช่ไหมอันนี้หอมหัวใหญ่พี่บัวหลวงเนี่ยแต่โมนาว่าโมนาอาจจะปลูกชิดเกินไปไหมอ่ะ มันเลยประมาณเนี้ยอันนี้คือหอมหัวใหญ่นะคะเป็นหอมขาวหรือหอมแดงล่ะ จำไม่ได้หอมแดงหอมแดงแดงหัวใหญ่นะคะอันนี้คือหอมแดง หัวใหญ่ กว่าจะได้กินก็นู่นแหละ เดือนที่เรากลับมาจากไทยประมาณ สิงหากันยานู่นแหละนะคะถึงจะหัวใหญ่เต็มที่นะอันนี้ยังใช่ใช่ใช่โคลาบี้ใช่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 นี่แหละ อันนี้ผักเดี๋ยวโมนาจะเลาะเลาะริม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 เขาตัดใบใหญ่ๆทิ้งนะคะแล้วโมนาจะเอาการก้านตรงกลางๆไปให้เพื่อน เราเองกินไม่ทันนะคะเนี่ยออกไปข้างนอกแล้วก็ไม่ปิด พอเขาว่าก็ว่าเขาว่านะคะ ไปปิดเรียบร้อยแล้วนี่บรรยากาศที่บัวหลวงเอ้ย อยากให้มาลิ้มลองนี่ใบกะเพรามองไม่เห็นไม่ชัดอีกเนาะเนี่ยใบกะเพรารักษาอย่างดีแล้วนะเนี่ยใบกะเพรา มีต้นเดียวก็รักษาไว้อย่างดีเลย นะคะ รักษามันเอาไว้ พอ เข้าบ้าน พอแล้วพอแล้ว นี่ ต้องมาปิดน้ำนะคะวันนี้มีวันเกิดนะคะพอมีวันเกิดทั้งซอยเลยนะคะเขาจะติดธงชาติเพื่อเฉลิมฉลองวันเกิดแต่ก็ นะ